สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพเจลเคกูดครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับด้วยความสงสัยจากทางบ้านนะครับถามว่าตัวกะปินะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทานไม่ได้นะครับจริงๆแล้วหลายๆคนที่ที่เคยปรึกษากับตี้นะครับตี้จะเน้นย้ำเสมอว่าในกรณีของผู้ป่วยไตเนี่ยตี้แนะนำว่าอะไรที่มีรสเค็มเนี่ยไม่ควรที่จะทานนะครับหรือว่าไม่ควรที่จะปรุงเพิ่ม ในกรณีของกะปิเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องปรุงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีค่าทั้งฟอสฟอรัสก็สูงทั้งโซเดียมก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตที่เราจะต้องคุมทั้งเรื่องฟอสฟอรัสและโซเดียมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดทางแฟนเพจก็ได้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.